สวัสดีครับพบกับผม SHIRO MOE GAME ครับ วันนี้ก็จะมาเปิดอ่าจริงๆเปิดมาแล้ว แต่ว่าตอนเปิดอะวันสงกรานต์
อืม
เพลงแม่งดังน่าจะโดนลิขสิทธิ์ก็เลย เอาเอาเอามาที่นี่ใหม่
ใช่ไหม
แต่ว่าผมแกะมาแล้วนะ แล้วก็สายไปไหนแล้วก็ไม่รู้น่าจะอยู่ในกล่องใดกล่องหนึ่งวันนั้นนะ อยากจะบอกว่าสีสวยมาก Excalibur
อืม
เล่นจริงไม่รู้เป็นไง แต่โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะกลางๆเนาะแต่สีเรื่องสียอมรับเลยว่าสวย
อืมกล่อง
อ่ะอ่ะ
เป็นสต็อกสต็อก combo ที่ให้มาคือสามหกศูนย์เกียร์แฟตสีตามนี้เลย
อันนี้แบบมีแปะแปะสติกเกอร์
นะ สี มีสติกเกอร์มานะครับ
เอ้ยผมเห็นไอ้
กับที่ชูดอย่างนี้ แต่ว่าสายชูดน่าจะอยู่ในกระเป๋าหนึ่ง
น่าจะอยู่ในกระเป๋าหนึ่งไม่ได้พกมาด้วย
ไม่มีกิฟต์เหมือน
ซามูไร
ใช่ ไม่มีกิฟต์เหมือนซามูไรแล้วก็
แต่ว่าถูกกว่า
แล้วก็ซามูไรฝั่งญี่ปุ่นก็จะออกแล้ว ก็จะเป็นสีขาว
steel steel สวยนะสวย
ใช่ใช่
สีสวยกว่าฝั่งยุอ่า
ก็อันนี้ลองแล้วนะ ก็ลื่นอยู่เดี๋ยวหยิบสายลองก่อน
ใส่ธรรมดา เอ้ยมีเขียวมีใส่เขียวนี่ ใส่ยาวเขียวอ่ะ
เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยถ้าใครไม่ชอบเงี้ยก็ไปซื้อกิฟต์มาจับเหมือนเดิม
อันเนี้ยผมว่าลื่นมาก แต่แบบแล้วทุกคนชอบนะ บางคนก็ไม่ชอบท่าชูท่านี้
ก็ลื่นนะอ่ะดู ลื่นมากครับ บอกเลยใครชอบก็ใครชอบชุดท่านี้ก็เอาเลยฮะ
อ๋อพลาสติกพลาสติก
ใช่เป็นมีแค่สีน้ำเงินที่เป็นเหล็ก อ่า นี่ก็จะเป็น โอ้ เป็นสีเทาแดงนะครับ สามหกศูนย์ แล้วก็เกียร์แฟตสีออกแบบ
ไอ้ปลายดาบปลายดาบก็
น้ำเงินคำๆไหนขอขอดูนะฮะเว็บนี่นะครับ
ปลายดาบก็เป็นเหล็ก รู้สึกว่า Excalibur อันเก่ามันจะเป็นยางนะ
ใช่ แล้วมันก็จะโผล่มา อันนี้ไม่โผล่ครับ อันนี้ฟิก รูปทรงก็ไม่เหมือนดันบัสเตอร์ซะทีเดียวเนาะ เพราะดันบัสเตอร์ตรงนี้จะแบบรูปทรงมีให้เปรียบเทียบไหม ลองมาเปรียบเทียบได้นะ
ได้ได้ได้
อันนี้ก็จะเป็นสองจุด ยึดสองจุดนะครับ แล้วก็เป็น
เร็วแป๊บ
เป็นอันนี้ด้วย เป็นสามแฉก
เนี่ย
เห็นไหมรูปทรงจะคล้ายๆกันแต่ว่า นี่เห็นไหม
ผมว่า
การถ่วง
ผมว่า
การถ่วงน้ำหนักไม่เหมือนกัน
ผมว่าดันบัตเตอร์ insert มาจากตัวนี้แหละ
อืม ใช่ พ่อเรียกพ่อสิลูก นี่พ่อนี่ลูกนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาลองชูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
สีมันสวยอะไม่อยากชนแต่ผมซื้อมาเล่นก็ชน นี่
เอาสามหกศูนย์สีอื่นใส่ก็ได้ เดี๋ยวตอนนั่นอะ
ใช่ใช่ก็ combo อะเราเราเหมือนเดิมอยู่แล้ว เราเราเราจะเก็บสีพวกเนี้ยไว้ แต่ว่า base base มันอันเดียวไงยังไงก็ต้องเล่น
อืม
แต่จากส่วนตัวคิดว่าดันบัตเตอร์น่าจะตีแรงกว่าเนาะ
ติ๊กเกอร์ไม่ต้องติดเนาะเปลือง
โอเค
มันเยอะ ค่อยไปติดทีหลัง
สติกเกอร์ก็
ลองก่อน
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าติดไม่ติดโอเคตอนนี้ก็ขอตัดจบ
อืม ต้องต้องขออนุญาตเปลี่ยน ratchet กับบิด เพราะว่าสีสวยเก็บไว้
แน่นอน เก็บไว้เหมือนเดิมเป๊ะ
อ่าใช่ใช่โอเคไปฮะ
ก็ช่องโอเคครับ
รอคลิป battle
รอคลิป battle ติดสติกเกอร์ไหมค่อยว่ากัน
stamina difference
ใช่ครับ แต่ว่าอันนี้เตรียมแบบกลางๆมาเพราะน้ำหนักเขาไม่เยอะ
ใช่ ใช่ น้ำหนักเขาไม่เยอะก็อย่าไปทำร้ายเขามากครับ
โอเค
กับเบแรก ก็เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ฝั่งนู้นก่อน
ก็
เบแรก
นี่ Excalibur นะครับ
นี่เจอเบแรก
เบแรกก็จะเป็น อ่าถ่ายสองกล้องนะก็อาจจะไอ้นั่นนิดนึงตัวนี้เป็นวิสาดรอตนะครับ
อืม
เป็น ห้าหกศูนย์ ดิสบอลพวก
วิสาดแอโร่
แอโร่โอเคขอโทษแอโร่ห้าหกศูนย์ดิสบอล
อ่า อ่า
พวกอาจจะบอกทำไมพี่แต่งแปลกๆอีกแล้ว
ใช่ อันนี้ขอขยับ warm แขนนิดนึงนะครับ ไม่ได้ชูดนานนะ ยืนเขย่าแต่ไก่ทอดตรงกลาง
เฮ้ยขายไก่
นะครับ
เล่นกันสักลูกก็เจ็ดแต้มเลย
ใช่ ลูกละเจ็ดแต้มก็จะนานหน่อยนะครับ ก็เท่าที่เห็นก็จะอย่างนี้ พยายามใส่แบบนี้นะครับ นี่ปลายดาบ ถ้าใส่หนึ่งก็ไม่มีปัญหา
ใส่หนึ่งอาจจะดีกว่าด้วยครับ
สี่ก็พอมั้ง เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะยาวว่าไง อันนี้เลยก็ได้เจ็ดก็ได้
เจ็ดแต้มเลย
อาจ จะไวนะครับ
Ready set three two one go ตีแรงเหมือนกันนะ แต่ว่าทีเดียวน็อกว่ะ
What the fuck
หนึ่งศูนย์ตีแรงเหมือนกันนะแต่ทีเดียวน็อกเลย
เปลี่ยนสายเลย ขออนุญาตเปลี่ยนสายนะครับ เหมือนจะแรงไม่พอ
Ready set three two one go
จะได้สักแต้มไหม
เฮ้ย คุณไม่ได้ตะโกนไง
X โอ้โห อนาถมาก
นี่สายแพ้ทางนะเนี่ย
อื้อหือ
Ready set three two one go
เออ
เออสองเท่า ได้โชว์หน่อย
สัก สักสองแต้มก็ว่ากันไปนะครับ
กลัวสูตรอย่างเดียวแหละ ใครขยับขอบด้านนู้นให้หน่อย
สองเท่า เข้าละ
โอเค
เข้าละ
น่าต้องซื้อเทปดำมาติดจริงนะ
ฝั่งนี้ไม่เข้า โอเคครับ
โอเค Ready set three two one go
น่าจะแอร์ น่าจะแอร์
น่าจะ air hit เนาะ เนี่ยอันเนี้ยผมแบบอาจจะมีหลายคนสงสัย ว่าเอ้ยทำไมแบบลูกที่ไม่ชัวร์พี่ไม่กอ ไม่ครับไม่ไม่ตอนถ่ายคลิปเราคิวแน่นมากฉะนั้นเราจะไม่มีการกอไปดู
อืม เมื่อกี้ อันนี้ชุดใหม่ครับ เมื่อกี้ไอ้ที่ตัดออก
Set three two one go
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย burst finish
เอาว่ะ เอาว่ะ
เอ็กคาลิเบอร์ก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่นา
เฮ้ยกลับมาเป็นสี่สองว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เมื่อตอนแรกใจแป้วอยู่เลย
ตอนแรกใจแป้วแล้ว
Ready set three two one go
แต่ถ้าดีดเขาไม่ออกเราจะกลับมาสภาพเดิมครับ
เป็นสามต่อสี่ Ready set three two one go
อ้าว
มิลาดแพรรี่
หกต่อสี่
ห้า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 
อ๋อห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่ห้าต่อสี่
แค่นี้จริงๆเลยนะครับ
Ready set three two one go สี่หลุดแล้วอ่ะใช่ไหมสี่ป่ะ
ใช่ใช่ โอ้โห โอ้โห
เป็นหกต่อสี่ทำใจเบเครื่อง
อันนี้เดี๋ยวจะลองที่ชูเชือกเอามาปะ
ที่ชุดเชือกไม่ได้เอามาที่มีมีมีสีแดงทิ้งไว้นี่อยู่
อ๋ออยู่นี่นี่มา เดี๋ยวจะลองที่ชูเชือกนะครับ
Ready set three two one go เป็น
เอาว่ะ
หกต่อหก
เกือบหลับแต่ยังกลับมาได้ครับ
หกต่อหกลูกตัดสินลูกตัดสิน แป๊บนะครับ Ready set three two one go โคไปมิลาดแพรรี่
เฮ้ย โอ้โหดีดไม่ออกครับ
ดีดปึ้งนอกมือ
พอมีแรงแต่ว่าเล่นดับบัตเตอร์ก็ดีแต่ว่าถ้าอันนี้น่าจะ สมดุลกว่านะแต่ว่าถ้าแต่งไม่ใช่อย่างเงี้ยน่าจะโอเคอ่ะต่อลูกต่อไปครับ
ต่อไปก็อ่ะผมเน้นเป็นสายป้องกันมั่งเป็นไนชิล
อ่า
หนึ่งหกศูนย์แล้วก็ Under Needle นี่ตามนี้เลยครับไม่ใช่หนึ่งหกศูนย์ผู้ผิดเจ็ดหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดหก
Under Needle เลยกันเจ็ดแต้ม Ready set three two one go มามารับการโจมตีอยู่ตรงกลางแล้ว
จบดีดไม่ออกครับ จะมีไหมช็อตสวยๆ ถ้าแต่งน่าจะพอเล่นได้
ใช่ใช่น่าจะต้องแต่งก่อนคอมโบนี้รู้สึกเอาเรื่องกัน three two one go
โอ้โหเหนียวแน่นครับโซนมองบลัง
เฮ้ยผมหวังสโตนมองบัง ยู เอ็กซ์ หรือ ซี เอ็กซ์ อยู่นะ
ถ้าเปลี่ยนเป็นเกียร์รัดจะได้ไหม
Ready set three two one go
ผมมองไม่ทันจริงอันนี้ ผมไม่รู้ว่าลงหรือยัง
ไม่ไม่ไม่รู้ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าผมทูแล้วฝืดอะเมื่อกี้
อ่านั้นเอาใหม่ฮะ
น่า
เอาใหม่
น่าน่าจะ launcher ผมน่าจะ
อืม ดูเลยแป๊บแป๊บเดียว
ต้องทำใจนะฮะ
แป๊บเดียวนะครับ
สกอร์เท่าไหร่อยู่นะ สองศูนย์อยู่ปะ
สองศูนย์
Ready set three two one go โกนมา ชื่อนามดาบเล่มนั้น
โอ้โห อ่า สามศูนย์ภูสวัสดิ์
โทษทีนะ พอดีพี่เป็นผู้กล้าโลดเนาะนี่ Ready set three two one go เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กูชูดอะไร
ชื่ออะไรไม่รู้แต่ Under Needle วิ่งเฉยเลยครับจังหวะนี้
ต้องต้องซื้อกาวจริงๆนะพี่ นะ มันไม่ค่อยไหวละ
อืม
ไม่ใช่กาวดิเทปดำเฮียวิ่งสองรอบ double extreme
สามสอง
Ready set three two one go สี่สอง Ready set three two one go คอมโบนี้ก็เหนียวเหมือนกันนี่หว่า
แรงดีดไม่มากพอครับ
เป็นห้าต่อสอง Ready set three two one go
เฮ้ย
ได้อยู่เนี่ยห้าต่อสี่
ช็อตสวยก็มี แต่ว่าทีเดียว
น่าจะนับไม่ผิดนะ Ready set three two one go หกละ Ready set three two one go ต้องเรียกว่าอะไรเจอสายแพ้ทาง
อืม อุ้ย
เนี่ย Under Needle แม่งเอาเรื่องว่ะพี่
เท่าไหร่ละ
ครบแล้วครับครบแล้วตอนนี้
โอเค ไม่ของของอันพี่อะไรเงี้ยมันมันของพี่จะไม่บรรยายพี่จะกอแบบให้ดูว่าเออเจออะไรแล้วเป็นยังไง
อ๋อโอเคงั้นผมเอาต่อไปก็เป็นสาย balance แล้วกัน ตัวนี้เป็นสาย balance ตัวใหม่ Steel Samurai ใกล้ออกแล้วนะของของ Japan แต่เราเอายุโรปมาเล่นก่อน
อืม
Set three two one go
เอาละ
ดอกเดียวเท่านั้น
ดอกเดียวเท่านั้นครับตอนนี้ จัดทางนั้นเริ่มเริ่มเมื่อยมือแล้ว
Ready set three two one go สี่ศูนย์น่ะ
เอาวะ
เอาเรื่องอะนี่ไงมันก็จะมีตัวที่อะไรอะชนะทางแพ้ทาง
อืม
Ready set three two one go ติวไร
แน่นแน่น สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง Ready set three two one go
นี่
เจ็ดต่อหนึ่ง
เข้าหลุมแล้วกระโดดโชว์ ต่อไป
อ่ะ stock combo
พ่อลูกศึกแห่งศักดิ์ศรี
ดันบัตเตอร์หนึ่งหกศูนย์ ดันบัตเตอร์หนึ่งหกศูนย์แล้วก็เอ่อ Excel
โอ้อืม
อันนี้สต็อกเลย สต็อกเจอสต็อก ที ทู แป๊บนึงนะถ้าสี่ลอกอะจบตานี้น่าต้องเช็ดสนาม
โทษทีครับแก่แล้วผมร่วง
Ready set three two one go ว้าบัตเตอร์ ว้า
เอา
เฮ้ย เชื่อไหมว่าผิดคาด
กู <coughs> กูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะออกมาสภาพนี้
โดน Excalibur เข้าไปสองต่อศูนย์ Ready set three two one go โอ้บ้า
เอ้า
เอา ห้าศูนย์
เหี้ย
ผิดคาดผิดคาด Ready set three two one go
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
กลับมาเฉย
เรียกพ่อสิลูก เรียกพ่อสิลูกเรียกพ่อสิลูกเฮ้ย
เอ้ยหกศูนย์
หกศูนย์เรียกพ่อสิลูก เฮ้ย ในคลิปที่หานะเรียกพ่อสิลูก นี่พ่อเองรู้จักไหม
ข้าคือพ่อของเจ้า I am your father. Reset three two one go. ลาดบัตเตอร์
สักหนึ่งไหมเออ
สักหนึ่งแต่ว่าวัด spin อะรู้สึกว่าสู้ไม่ได้นะ คอมโบคอม
อืม
stock combo อะ
อืมใช่
three two one go อะไรแล้วพ่อ
อันนี้อันนี้พ่อชุดไม่ดีเอง
Ready set three two one go.
เฮ้ย
โอ้ยยังไงเล่า
ลูกบอกพ่อเหรอไอ้สัตว์กูไม่มีพ่ออย่างมึงห้าหก
ห้าหก
เฮีย
three two one go วัดกันตรงนี้แหละ เอาเมื่อกี้ตีเขาอย่างแรงปึ้งกระโดดออก
ก็พอได้นะครับสำหรับสต็อกคอมโบอันนี้พอได้ใช่ครับว่าพอได้นะแต่ว่าไปแต่งก็น่าเล่นแล้วแต่คนมันก็นิดหน่อยละกันโอเคสำหรับผมวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ก็จากการวิเคราะห์ก็ถ้าพูดจริงๆนะที่มันไม่ไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันจะเก่งจริงเหมือนในคลิปไหมแต่รู้สึกว่าถ้าเล่นจริงๆอ่ะส่วนตัวมองว่ายังไงก็น่าจะเล่นดันบัตเตอร์มากกว่านะ
ใช่มันเบาแต่ว่ามันแบบ
คือคือที่คนเห็นแพ้แพ้ spin อ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่า
เบเบหนักสมดุลไม่ดีแพ้ spin อยู่แล้ว
เพราะว่าอันนี้ด้วย
อ่ะ
ไม่มันไม่ได้หนักแต่มันเป็นเพราะว่าเกียร์แฟต
ไม่ไม่ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่แบบหนักแล้วแพ้ spin อ่ะเพราะด้วย
อืม
stock combo มัน spin ไม่มีอยู่แล้ว
ใช่
ก็ถ้าชอบ Excalibur ก็ฝากกันไว้ด้วยนี่ตัดสินใจเรื่องปกยังไม่ได้อยู่
ไปตามหาซื้อกันได้
ตามหาซื้อกันได้นะครับตอนนี้ เค ซี ลงทุกห้างในในในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ราคาถูกกว่าพ่อค้านะครับยังไงก็อย่าโดน resale นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
อืม